สวัสดีครับผมนายพันวงศ์ภคลาภภาค2ปีการศึกษา2561ครับ รอบค่ำครับวันนี้ผมจะมาทดสอบสมรรถนะ ไฟเลี้ยวเบรกแตรกรณีแตรไม่ดังของ Honda แดดครับ อุปกรณ์ที่เราจะมา ใช้มี2อันด้วยกันนะครับ1ครับมัลติมิเตอร์ครับ เราหมุนไปที่4นาฬิกาก่อนครับ เช็คว่ามันขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ
โอเคใช้ได้นะครับมัลติมิเตอร์ใช้ได้
2ครับสายไฟครับสายไฟวัดครับ
สายไฟที่ใช้ในการวัดนะครับ โอเคขั้นตอนแรกในงานเช็ค งานแตรไม่ดังนะครับมาดูที่ตัวมันเองนะครับ
ตัวแตรครับ
เช็คที่ตัวแตรนะครับจะมีเขี้ยวสองเขี้ยวใช้มัลติมิเตอร์จิ้มเข้าไป แล้วก็ไปดูว่า มัลติมิเตอร์ขึ้น โอเคขึ้นนะครับ ตัวมันเองใช้งานได้นะครับ ต่อไป ขั้นตอนที่สองพิจารณาด้านซ้ายนะครับพิจารณาสวิตช์แตร
วิ่งแตรครับ
สวิตช์แตรนะครับ เราก็ดูสายสีดำ กับสายสีเขียวอ่อนนะครับ
สายสีดำครับ
สายสีดำที่มาจากสวิตช์แตรนะครับ จิ้มสายสีดำที่มาจากสวิตช์แตร กับสายสีเขียวอ่อน ใช้โดยการทำการวัดโดยการใช้มัลติมิเตอร์วัดนะครับ เงื่อนไขคือต้องกดแตรด้วยนะครับ เงื่อนไข ต้องกดแตรด้วยนะครับ โอเคขึ้นนะครับ สวิตช์แตรใช้งานได้นะครับต่อไปสายเมนแบตนะครับ สายเมนแบตจะเป็นสายสีดำนะครับ สายสีดำในงานแตรของ
สายสีดำ
Honda นะครับ ทำการวัดสายสีดำที่ปลั๊กตรงข้ามสวิตช์กุญแจนะครับปลั๊กตรงข้ามสวิตช์กุญแจ
ตรงข้าม นี่ตรงข้ามครับ
ตรงข้ามสวิตช์กุญแจครับสายสีดำจิ้มไปก่อนครับ ปลั๊กตรงข้ามสวิตช์กุญแจ สีดำตรงข้ามสวิตช์กุญแจ แล้วก็ สีดำตรงข้ามสวิตช์แตรนะครับ
ตรงข้ามสีแตรครับสีดำ
นี่นะครับอันนี้สวิตช์แตรสีดำตรงข้ามสวิตช์แตร เช็คว่าสายเมนแบตนั้น ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ สายเมนแบตใช้งานได้หรือเปล่า จิ้มดูนะครับ ใช้มัลติมิเตอร์ โอเคสายเมนแบตใช้งานได้นะครับ โอเคต่อไปพิจารณาด้านขวานะครับ เช็ค กราวนะครับ ใช้สายสีเช็คสายสีเขียวนะครับ
ที่ตรงข้ามแตรครับสีเขียวตรงข้ามแตรครับ
สีเขียวตรงข้ามแตรนะครับเช็คสายสีเขียวตรงข้ามแตร ว่า ลงกาวไหมนะครับ จิ้ม มัลติมิเตอร์ที่สีเขียวกับกาวนะที่โครงรถโอเคขึ้นนะครับกาวใช้งานได้พิจารณาด้านขวาใช้งานได้นะครับ ขั้นตอนที่4นะครับสีประจำสายในกรณีรถจักรยานยนต์ Honda Dash นะครับ จะเป็นสายสีเขียวอ่อน สายสีเขียวอ่อนของสีประจำสายรถคันนี้จะอยู่ในจุดเดียวกันทั้งโหลดและสวิตช์นะครับ ซึ่งในความเป็นจริง เราไม่สามารถมาถึงขั้นตอนที่4ได้เพราะเราต้องเจอ ปัญหาตั้งแต่ขั้นตอนที่1ถึง3แล้ว หรือเราอาจจะทำการตรวจผิดพลาด ในขั้นตอนที่1ถึง3นะครับ ให้เราทำการตรวจใหม่หรืออีกกรณีคือ ขั้วเสียบอาจจะหลวมได้นะครับ ขั้วเสียบให้เราทำการ ย้ำขั้วเสียบใหม่แล้วก็ลองเสียบดูนะครับ โอเคครับ
ขอจบการทดสอบสมรรถนะไฟเลี้ยวเบรกแตรกรณีแตรไม่ดังของรถ Honda Dash เพียงเท่านี้ครับผมครับ ขอจบการทดสอบสมรรถนะไฟเลี้ยวเบรกแตรกรณีแตรไม่ดังของรถ Honda Dash เพียงเท่านี้ครับผมครับ